สวัสดีค่ะ วันนี้สตางค์กับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อนะคะ ก็จะไปวิ่งกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกัน ออกกำลังกายที่ไหนคะน้องสตางค์
น้องสตางค์น่าจะลานนะคะ หรือคลองก็ได้ค่ะ
ไปที่สระน้ำใหญ่ดีกว่าค่ะ ไปรอบสระใหญ่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปกันเล
ไป
ย
เอาหมวกด้วย ไปกันเล
ไปกันเลยในช่วงเย็นๆนะคะ
ย เย็นอากาศดีมาก
ก็ไปออกกำลังกายกันยิ่งกินได้เยอะใช่ไหม ยิ่งวิ่งยิ่งกินได้เยอะ นี่ถึงที่ออกกำลังกายของเรา
ตังถึงแล้วค่ะน้องสตางค์ต้องเตรียมด้วยนะคะ นี่น้องสตางค์ใช้รองเท้าสเก็ตค่ะ นี่ก็เตรียมหมวกด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวน้องสตางค์จะไปวิ่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดูคุณ
สวยมากเลยค่ะเราวิวเขาชะโงกนะคะ
ใช่
โอ้นี่อากาศช่วงเย็นๆ
เขาชะโงก ทำไมถึงเรียกว่าเขาชะโงกล่ะคะ
นู่นไงคะหนูมองดีๆเขามันโงกหน้าออกไป
นะ
<laughs> หนูลองทำเนี่ยหนูลองทำโงกหน้าออกยังไปยังไงนั่นแหละ
แค่
<laughs> นั่นแหละเขาชะโงกเขาชะโงก เหมือนคนชะโงกหน้าออกไป <laughs>
<laughs> มาแล้ว
ขายได้ไหมคะน้องสตางค์
น้องสตางค์ไถได้แค่นี้ค่ะ
ขายได้แค่นี้เดี๋ยวแม่จ๋ากับพ่อไปวิ่งก่อนนะคะ
ระวังแขนสตันครับ ค่ะ นี่คุณพ่อกับคุณแม่ก็มาวิ่งกันนะคะโหเร็วมากๆเลยน้องสตางค์ตามไม่ทันเลยนะคะบรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะเหมาะกับการที่มาวิ่งตอนเย็นเลยนะคะนี่คุณพ่อกับคุณแม่ก็ไปนู่นแล้วค่ะนั่นไงทุกคนเห็นไหมคะ นั่นเห็นไหมคุณพ่อกับคุณแม่ก็วิ่งวนรอบไปแล้วค่ะ โอ้มีเสียงหัวเราะด้วยนะเนี่ยพ่อกับคุณแม่ก็วิ่งมาแล้วค่ะโห วิ่งเร็วมากเลยนะสตางค์ออกกำลังกายแค่แป๊บเดียวเองคุณพ่อกับคุณแม่ก็วิ่งมาแล้วนู่นทุกคนเห็นไหมคะ นู่นคุณพ่อกับคุณแม่ก็วิ่งมาแล้วค่ะเป็นกิจวัตรประจำวันของน้องสตางค์และก็คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วงตอนเย็นๆนะคะน้องสตางค์กับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อนะคะก็จะมาออกกำลังกายที่นี่ค่ะเห็นไหมคะคุณพ่อกับคุณแม่ก็กำลังวิ่งมาแล้วค่ะ นู่นทุกคนเห็นไหมคะ นั่นไง นี่คุณพ่อกับคุณแม่ก็วิ่งมาแล้วนะคะ นี่นั่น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  เป็นกิจวัตรประจำวันของน้องสตางค์แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกเย็นน้องสตางค์กับคุณพ่อคุณแม่ ก็จะมาวิ่งกันค่ะ บางทีก็จะไปวิ่งตรงสระน้ำใหญ่นะคะ หรือจะวิ่งตรงลานก็ได้ค่ะ นี่บรรยากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเริ่มมืดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้น้องสตางค์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย